สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเซลล์ออมสิมารีวิว 40 แรงให้เบิ่งเนาะจ้า คันนี้สภาพดีแล้วก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเนาะจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้าว่างามขนาดใดเนาะจ้า มีหลายคันให้เลือก
จ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า คันนี้เป็นรถปี61จ้า ทำงานได้1,633ชั่วโมงจ้า ดาวอยู่ที่50,000 บาทจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่450,000 บาทจ้า ผ่อนได้6ปี ตกปีละ80,667 บาท มีงวดย่อย2,000ทุกเดือน ผ่อนแบบนี้6ปีเลยจ้า คันรายเดือนตกเดือนละ7,722 บาท 72งวดจ้ะ สภาพยังเดิมๆอยู่จ้า สียังสวยสภาพเดิมๆอยู่แต่ว่า กะสิเช็คให้พร้อมใช้งานเลยจ้ะ แล้วก็เก็บสีให้ฟรีจ้ะ มีหลายคันให้เลือกเด้อจ้า มาเลือกได้เลยจ้า 40แรงเรียงเต็มเลยจ้ะ